อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปัน
สาลีนังโอทนังโอทกังวรังพุทธัสสะ บูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกา และน้ำอันประเสริฐนี้
อันประเสริฐ
แด่พระพุทธเจ้า
พุทธเจ้า
อิมานิมะยังพันเต
นิมายังพัน
มาตกามภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกามภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังการกตานังสัพพสัตตานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
มาตกามภัตตาหาร
ภัตตา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดจงรับมาตกามภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวาร ทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
ประโยชน์สุขในโลก
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
มรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์
สุขในมนุษย์
สุขในสวรรค์
ในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
ในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
เกิด
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
บิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ถวายแด่
ถวายแด่
พระเดชพระคุณหลวงปู่
พระเดชพระคุณหลวงปู่
พระธรรมทิติยาณ
ธรรมทิติยา
หลวงปู่สิงห์
ปู่ศรี
สุทธาจิตโต
จิตโต
เป็นต้น
โต
และขออุทิศให
ข้ออุทิศ
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
อุปัชฌาย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
สนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณ
สามีภรรยา
มีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
ธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ล่วงลับไปแล้วก็
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
มีชีวิตอยู่ก็
พร้อมทั้งบุรพาชน
ทั้งบุร
บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
พา วดา
เจ้ากรรมนายเวร
กรรมนายเวร
ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
สางวิญญาณ ร่างกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
เวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
เจ้า
พระแม่นางธรณี
นางธรณี
พระแม่โพธิ์ศพเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าไร่เจ้านา
แม่โพธิ์ บ้านเจ้า ให้เจ้านา
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
จิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
จงรับ
และอนุโมทนาสาธุการ
อนุโมทนาสาธุ
เหมือนกับตนทำเอง
ตนทำ
ถ้ามีความทุ
มีความ
กข์ ขอให้พ้นจากทุกข์
พ้นจาก
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ความสุขอยู่
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
ดีใน
การให้สิ่งของ
ให้สิ่ง
ขอจงให้สำเร
จ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไขย
สาวะไข
สิ้นไป
ไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
ปนะ
ปัจจโยโห ตุ
โยโห ตุ
สาธุ มู ไม่ได้ของมานำบ่
อาเมจ้าป้อมพุทธนุ่มมันหนีไม่ยก เออ
สาธุ อืมสาธุสาธุ
มันนี่มา
เอออ้าวสาธุป้อม
เอาแม่ผู้ใหญ่ปฏิถวายบำรุงพระศาสนาจงคอยฟังรายการ นำพระคุณหลวงตาสาธุพร้อมกันสักกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาว่าโลดเจ้าของ อนุโมทนาโลดนะ
ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ฟังปรารภธรรมจากพระคุณหลวงตา เพื่อเป็นบุญ เป็นอานิสงส์รวมกันทุกทุกฝ่าย นะทางแม่ผู้ใหญ่กันนิกาเกียรติงาม พร้อมชาวบ้านบ้านแสนสุขทุกท่านทุกคนได้แบ่ง รายการทำบุญบำรุงพุทธศาสนาบำรุงที่พักสงฆ์ ป่าโนนยางบ้านโศกสว่างพระอาจารย์ทวีปที่ป่าธรรมโมในหนึ่งพันสามร้อยบาท นอกจากนั้นก็ถวาย บำรุงวัดบ่อชะเนงนี่ห้าพันบาท ถวายบำรุงวัดสว่างวนาราม บ้านไผ่ใหญ่ พระธิการบุญเลิศทิติยาโนนี่พระอาจารย์น้อยนี่สามพันบาท นอกจากนั้นบำรุงวัดบ้านเก่าบอ นะจำนวนหนึ่งหมื่นบาทสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ